คิดถึงคุณจังของเราในช่วงนี้นะคะ กลุ่ม Labanoon ค่ะ ที่หายหน้าหายตาไป สี่ ปีนะคะ วันนี้เขานั่งอยู่ตรงนี้กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปกติมีสามเนาะเหลือสอง
สองฮะ
เหลือสองนะคะ
พอดีอีกคนหนึ่งเขาไปตีให้กะลานิดนึงครับ
เออใช่นะคะก็เป็นเพื่อนกันไงกับกะลาใช่ไหมคะก็มีคุณเมธีกับคุณอนันต์
สมพร ใช่ครับ
ครับผม
อนันต์ฮะ
โอ้หายไปสี่ปี แต่วันนี้นะคะ เชื่อว่าคุณผู้ชมที่คิดถึง Labanoon นี่คงจะสมใจแล้วว่าเรานึกว่าเว้ Labanoon หายไปไหนนะอาแต่เดี๋ยวเราจะอยู่กันห้าวันเต็มวันนี้ขอเปิดลิ้นชักความทรงจำวัยเด็กก่อนนะคะ
ครับ
วัยเด็กเมธีมาจากที่ไหนอย่างไรคะ
เอ่อผมนี่เกิดที่นราธิวาสนะครับ
โอ้นราธิวาสเลย
อยู่ภาคใต้
อยู่ปักใต้และใต้ได้ไหมโอ้
ครับ แหล่งใต้ไม่ค่อยเป็นนะครับ
เป็นคนใต้โดยกำเนิด
คนใต้ครับ
อนันต์นะคะ
ผมคนกรุงเทพครับ
กูรู้
อ๋อเหรอคะแต่แล้วใต้ได้
<laughs> ก็เป็นคนกรุงเทพแหละครับ แล้วก็เมธี
อ๋อ
ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพก็เลยได้ได้
ใช่ ผม
อ๋อ
พบรักได้พบรักกัน
พอผม ใช่
อ๋อเหรอคะ
ผมพอจบมสามที่ที่นราธิวาสก็ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพ
อ๋อถึงจะมาเจอกันอ่ะแต่จริงๆแล้วคนหนึ่งใต้เลยแล้วคนหนึ่งอยู่กรุงเทพแต่ก็เกิดที่กรุงเทพเลยใช่ไหมคะ
มาเจอกันนะครับ กรุงเทพ
ใช่ใช่ครับผม
ใช่ครับ
อ๋อแต่ว่าเป็นทานโทษเป็นมุสลิมด้วยกันทั้งคู่
ใช่ฮะ
ใช่ครับจริงแล้วก็
อืม
มุสลิม
มีสมพรสามคนตอนนั้น ที่ที่รวมวงกันทีแรกๆอะไร
อืมอ่าค่ะ
ใช่สมพรก็เป็นคนนราธิวาส
อ๋อ
บ้านเดียวกับผมเลยฮะ
อ๋อบ้านเดียวกันค่ะค่ะแล้วแล้วอย่างอย่างอยู่ทางใต้เนี่ยทางบ้านเลี้ยงยังไงฮะ
ครับอยู่ เอ่อก็ค่อนข้างจะเอ่อจะสบายสบายครับ
อืม
ค่อนข้างจะสบายสบายก็ไม่ได้ ไม่ได้
เข้มงวดไหม
เข้มงวดในเรื่องเรื่องเรียนมากกว่า
เรื่องเรียน
ครับนั่นคือพ่ออยากอยากอยากให้เรียนผมจำได้ว่าช่วงที่วันหนึ่งที่ผมไม่ได้เรียนเนี่ยพ่อเนี่ยโมโหมากแล้วก็เอาไม้หวายตีเลย
โอ้เหรอฮะ
นะครับเพราะว่าคืออยากให้ลูกไปเรียนแล้วอยู่วันหนึ่งเราไม่ได้ไปเรียน
แล้วหายไปไหนฮะไม่เรียนนี่ไปไหนฮะ
คือนอนอยู่บ้านนะครับ
เอ้า ดิฉันก็นึกว่าเอ้ยแอบเล่นดนตรีเลยนอนอยู่บ้าน
ไม่ครับนอนอยู่บ้านเลยไงครับ
อายุเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นยังอยู่มหนึ่งอะครับประมาณสักสิบสามมาฮะประมาณสิบสามสิบสองสิบสาม
ยังเด็กอยู่ไหม อ๋อก็ยังเด็กอยู่อ๋อ คือเรารู้สึกขี้เกียจใช่ไหมอยากนอนอยู่บ้าน
ขี้เกียจไปเรียนอะไรเงี้ยอยากนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
อืมโอ้โดนตีเลย
พ่อนี่ค่อนข้างจะจะอยากให้ลูกเรียนอะไรเงี้ยอยากให้ลูกเรียน
อื ม
จะเน้นเรื่องเรียนอย่างเดียวครับเน้นเรื่องเรียนครับ
เน้นเรื่องเรียนเลย ยังไม่ได้เน้นเรื่องเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับดนตรีเลยใช่ไหมเรียนอย่างเดียวเลย
ยังยังยังเรียนอย่างเดียว
ทางอนันต์เป็นไหมคะ
ครับ
ก็ส่วนมากผมก็เด็กธรรมดาครับทั่วไปก็เรียนประมาณหนึ่งเพราะว่าหัวสมองว่าให้เก่งอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แล้วแล้วมีไหมที่แบบโดดเรียนนอนอยู่บ้าน
ไม่ค่อยมีครับตอนนั้นแบบเป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบ พูดจาใครไม่พูดเลยอะไรเงี้ยครับอยู่ตัวคนเดียว
โอ้โหอยู่คนเดียว
คือยังไงเป็นคนเป็นคนเงียบๆเป็นคนเก็บตัว
เป็นคนเงียบๆอะไรเป็นคนขี้อายตอนนั้นอะไรเงี้ยใช่ครับ
เป็นคนขี้อายเก็บตัว
ใช่
อืมแล้วอย่างนี้ซนไหมดื้อไหม
ก็
ซนเหมือนเด็กผู้ชายทั่วๆไปไหมคะ
ก็ไม่ไม่ค่อยครับเป็นคนแบบเรียบร้อยเลยพูดง่ายๆอะไรณตอนนั้นนะครับผม
อ๋อเหรอ
ก็คือพ่อกับแม่แยกกันอยู่อะไรเงี้ยผมก็อยู่กับแม่อะไรเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ อืมคือไม่มีเล่นอะไรแบบที่เด็กผู้ชายเขาเล่นเลย
นางก็เล่นตุ๊กตาฮะ
เหรอเล่นตุ๊กตาเหรอ
<laughs> ตุ๊กตาบาร์บี้ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นอ่า
อ่าครับผม
เล่นครับแซวเล่นฮะ
อ่าแล้วเมธีคะ
ผมนี่ค่อนข้างจะซนเหมือนกันครับโดนพ่อตีบ่อยฮะ
อืมอันนี้โดนนี่หนักไปทางโดนตีแล้วเนี่ยนะ
พ่อนี่ตีบ่อย โดนตีบ่อยพ่อพ่อพ่อตีบ่อยค่อนข้างจะซนนิดนึง
ซนยังไงฮะซนขนาดไหน
ซน ก็ซนขนาดไหนก็เอ่อโดดเรียนบ้างเกเรบ้างอะไรเงี้ยอยู่
ชกต่อยไหม
ก็มีบ้างนิดหน่อยครับตามภาษาวัยรุ่นตอนนั้นนะครับ
อ๋อ ตอนสาววัยรุ่นนะแต่ขนาดเด็กอยู่นะวัยรุ่นแล้ว
แล้วก็กลับบ้านดึกๆตอนตอนนั้นอยู่สักมหนึ่งมสองมสามอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็ ตีสองตีสามก็ยังไม่กลับบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่
เหรอคะ โอ้โหเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
ก็ ก็
หัวโจกหัวโจก
หัวโจกหัวโจกเออ
อะไรอย่างเงี้ยครับช่วงที่ตอนเด็กๆอะไรเงี้ยก็โดนตีบ่อยฮะ
ค่ะอ่ะแล้ววัยเด็กฝันอยากเป็นอะไรอะคะ
อ่าฝันอยากเป็นปลัดนะครับ
อยากเป็นประหลัดเนี่ยนะโอ้เหรอ
ปลัดครับปลัดอำเภอ
ทำไมฮะตอนนั้นเอ่อ
ฝันอยากเป็น
ละครหรือหนังเรื่องอะไรดังครับพระเอกเป็นประหลัดหรือเปล่า
คือเอ่อ ไม่ครับคืออาจจะเป็นว่าพ่อเนี่ยทำงานอยู่ที่ที่อำเภอบ่อยอะไรเงี้ยเวลาไปไหนเขา
อ๋อพ่อเป็นข้าราชการเหรอคะ
อ่าไม่ไม่ครับพ่อเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นอสอะครับ
อ๋อ
คือแล้วก็เวลาจะไปไหนก็จะไปกับปลัดเรารู้สึกว่าเออ คือเท่มากกับปลัดอะไรเงี้ย
อ๋อประหลัดเท่กว่านะไม่ใช่ดูดูไปไหนกับประหลัดนี่ประหลัดเท่ใช่ไหม
อะไรก็ ก็เลย อืมก็ก็เลยรู้สึกว่าเออ เราอยากอยากเป็นปลัดบ้างอะไรเงี้ยว่าจะได้ไป ไปไหนก็คือเห็นแบบมีคนเขาไปพร้อมๆกันตลอดอะไรเงี้ยนั่นแหละคือความฝันที่อยากเป็นปลัด
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อันนั้นฝันอยากเป็นอะไรคะ
ผมอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์นะตอนนั้นคือแบบโอ้ณตอนนั้นนะครับผมแบบว่าได้ทดลองทดลองอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยครับ
ทดลองอะไรกันหลายอย่างเนี่ยเช่น
<laughs> ทดลองหมายถึงว่าด้านวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยแบบเออโอ้โหเขาคิดได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาผลิตเครื่องบินได้ยังไงเขาทำรถถังได้ยังไง
อืม
อ๋อ
ทำไมถึงอ่าเรือดำน้ำถึงลอยไปได้ใต้น้ำได้อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้มาแนวทหารหารนะมีทั้งเรือดำน้ำรถถังเครื่องบิน
มาแล้วจ้า ผลิตระเบิดยังไงอะไร
<laughs> ผลิตระเบิดยังไง
อ๋อ อย่านะอย่านะอันนี้ ไอ้อย่างเมธีเนี่ยพอจะรู้ว่าน่าจะมีวีรกรรมอะไรบ้างอนันต์มีวีรกรรมอะไรไหม
วีรกรรมเนี่ย
วีรกรรมตอนเด็กๆมีไหมทำอะไรไว้บ้างไหม
ส่วนมากก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากครับใช่
เรียบร้อยเนาะ เนาะไม่มีแบบว่าทำ ไม่มีแบบประเภทแบบว่าทะเลาะกับเพื่อนมีกลับมาบ้านของหายอะไร
มีมีเริ่มเริ่มเป็นช่วงที่เป็นวัยมัธยมอะไรเงี้ยวัยวัยมัธยมเริ่ม
อืม
<coughs> จากที่ประถมเนี่ยไม่เคยไม่ค่อยพูดแต่พอมัธยมนี่เริ่ม ต้องต้องพูดอะไรละไม่งั้น
ต้องพูดบ้างแล้วไม่นั้น
ไม่งั้น
เห็นคนอื่นก็มีแฟนทำไมเราไม่มีแฟนนะ
โอ้
อืม
เออ
ประมาณ
<laughs> เราก็เริ่มพูดนะ
มีแฟนคนแรกอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นโอ้ยมมสองอะไรเงี้ยครับ
มสองมีแฟนแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อนี่ยังไม่มีเหรอ
นี่นี่นี่มอะไรครับ
ผมยังไม่มีครับ ผมเริ่มมีแฟนก็ช่วง แต่งงานเลยครับ
อ๋อ
อ่าแต่ว่า <coughs> แต่ว่าพอเราอยู่ที่นราธิวาสเนี่ยเราเราตอนนั้นเรารู้สึกว่าเหมือนแบบอยากเห็นแสงสีที่อื่นอะไรไหมหรือว่าหรือว่าเราก็เล่นแบบ
คือเอ่อ
เด็กเด็กใต้ธรรมดา
ที่พ่อส่งส่งเรียนที่ที่กรุงเทพก็คือว่าผมเอ่ออาจจะเป็นว่าเพราะความซนความความก็เลยแบบอย่าอย่าอย่าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเพราะว่าสภาพแวดล้อมตรงนั้นเพื่อนเพื่อนส่วนใหญ่จะเป็นเพื่อนที่แบบไปคบกับเพื่อนเพื่อนที่
อ๋อ
ที่ที่ที่ซนที่เกเรนิดนึง
แสดงว่าคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วว่าถ้าเกิดว่าขืนกลับบ้านตีหนึ่งตีสองหรือซนแบบนี้ไปเรื่อยๆสงสัยจะไม่เรียนแน่ป่ะ
อยู่ ก็คงอาจจะกลัวจะเสียคนก็เลยบอกส่งไปที่ที่กรุงเทพดีกว่า
อ่า โอ้แล้วเขาไม่กลัวแสงสีเสียงในกรุงเทพเหรอฮะ
ไปอยู่หออะไร เพราะว่าถ้าเป็นอะไรเขาจะได้ไม่เห็นไงฮะถ้าอยู่บ้าน
<laughs> ก็จะได้โล่งใจฮะ
แต่ถ้าอยู่บ้านเนี่ยได้เห็นแล้วมันมันมันแบบมันปวดร้าวอะไรเงี้ยถ้าเกิดไอ้ถ้าเกิดไปอยู่กรุงเทพก็แล้วแต่เลยไป
เหรอ ไปไกลๆเลยอย่างเงี้ยเหรอ
คือดูแลตัวเองไปเลยอะไรจะเกิดขึ้นก็เรียนรู้ด้วยตัวเองเลยอะไร
อ่ะแล้วไปอยู่กับใครอะคะ
ก็อยู่ที่หอหอพักอะครับ
อ๋อเหรอ
ไปอยู่หอหอพัก
อ๋อ
ผมเกเรก็จริงนะครับแต่ในเรื่องการเรียนโดยเฉพาะวิชาคณิตศาสตร์วิชาเอ่อ พวกวิชาคณิตศาสตร์ก็คือส่วนใหญ่จะสี่หมดเลยนะเกรดได้ได้ทุนนะฮะได้ทุนมาเรียนที่สลามวิทยาลัยได้ทุนนะครับ
โอ้โหนี่ อ๋อเหรอโอ้
ครับได้ทุน
โอ้โอ้เห็นไหมเห็นไหม
ได้มาเรียนฟรีอะไรเงี้ยอยู่
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
แต่แต่ซนก็ซนแต่ไม่ทิ้งเรื่องเรียนอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่ใช่แต่ก็ยังยังไม่ทำให้พ่อผิดหวังอยู่ในด้าน
นี่ซนก็ซน แต่ไม่ทิ้งเรื่องเรียน อืม
ในด้านเรียนแต่สนตามตามภาษาวัยรุ่นนะตอนนั้นนะครับ
อืมแล้วแล้วแล้วอย่างอนันต์นี่
อยู่
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องกับเพลงหรือว่าดนตรีตั้งแต่อายุเท่าไหร่ฮะเด็กๆนี่เริ่มมายัง
อ๋อผมก็ตอนนั้นจำได้ประมาณมหนึ่งอะครับน้าน้าน้าที่อยู่แถวบ้านเนี่ยเขาเขาเล่นกีตาร์เป็นอะไรเงี้ยเขาก็เลยสอนผมอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็พอพอพอเล่นกีตาร์ได้เป็นนิดหน่อยอะไรเงี้ยมีศูนย์เยาวชนแถวแถวบ้านนะศูนย์เยาวชนบางมดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็เลยไปมีชมรมดนตรีอยู่ก็เลยไปสมัครไปแบบว่าไปแบบโดดๆเงี้ยครับไปแบบว่าไม่
อ๋อ อ๋อใกล้ๆในในในชุมชนเราเนี่ยใช่ไหมอืม
ใช่ใกล้ๆใกล้ๆบ้านอะไรเงี้ยครับก็เลย
อืม
ได้ไป <coughs> ตั้งแต่หลังจากนั้นก็เริ่มเริ่มเริ่มเล่นดนตรีมาเริ่มคลุกคลีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ตั้งแต่ตอนมีที่ศูนย์เยาวชนเขามีจัดงานลอยกระทงเนี่ยก็ต้องมายกตู้ลำโพงตู้แอมป์สายแจ็คเองอะไรเงี้ยครับผมตั้งแต่ตั้งเองจนเล่นเสร็จก็ต้องไปเก็บเองอะไรเงี้ยเออก็ได้แบบ
อืมอืม อืม
เห็นถึงมุมมองก่อนที่จะมาเล่นดนตรีจริงๆอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเครื่องดนตรีชิ้นแรกก็คือกีตาร์
ใช่ครับกีตาร์โปร่งนะครับ
ใช่กีตาร์
อืมเมทีอะคะ
ผมในช่วงประมาณมสองมสามได้ฮะ
อืมก็ใกล้ๆกันนะ
ก็ใกล้ๆกันคือตอนนั้นคือว่าเรารู้สึกว่าเอ้เรา
อืม
เห็นเขาผมผมเล่นเปียโนนะฮะแรกๆแล้วก็ช่วงที่อยู่มสามเนี่ย
อ๋อเหรอคะตั้งแต่กี่ขวบ
ช่วงที่อยู่มสามอะครับแล้วก็มีวงของของโรงเรียนอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็คือเป็น
อืม
เล่นคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยเล่นคีย์บอร์ดไม่ได้เป็นนักร้องไม่ได้เล่นกีตาร์อะไรนะครับ
อืม
แล้วก็มาช่วงที่ชอบกีตาร์ช่วงที่แบบเวลาเขาโซโล่แล้วรู้สึกแบบมันชอบก็เลยได้เจอพี่พี่คนหนึ่งอะครับ
อืม
ก็เลยอยากจะให้เขาสอนตอนนั้นผมกำลังเริ่มเริ่มฝึกกีตาร์ที่ปั๊มปั๊มน้ำมันนะครับ
อ้าวทำไมไปฝึกที่ปั๊มน้ำมันอ่ะ
คือเพราะว่าปั๊มน้ำมันนี่มันจะมีกลุ่มเป็นที่เขาเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาจะอยู่เป็นกลุ่มๆอะไรแล้ว
อ๋อเหรอ
ก็นั่งนั่งนั่งดีดอยู่แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาน้องบอกสายเพี้ยน
อ๋อ
แล้วผมก็เลยบอกเอ้พี่คนนี้เขารู้ได้ไงว่าสายเพี้ยนแต่เราต้องต้องเก่งมาก
อ่าอ่า
ต้องเทพแน่
ต้องต้องเทพมากเลยอะไรเงี้ยอยู่เพราะว่าขับเราในจับคอร์ด G ยังไม่เป็นเลย
อ่า
พอตอนกลางคืนเสร็จ ผมก็เลยสายกีตาร์ ดัดให้มันเพี้ยนอะไรเงี้ยก็เลยไปหาบ้านพี่เขา
อ่า
นะครับบ้านพี่เขาบอกพี่ช่วยตั้งสายกีตาร์ให้ผมหน่อย แกก็เลยนั่งตั้งตั้งเสร็จแล้วก็นั่งนิ่งอะไรผมนั่งรอเกือบสิบห้านาทีนั่งแกก็ไม่ได้พูดอะไรเลย ผมก็นั่งรออะไรอยากให้เขาสอนนะครับขอจะขอวิชาจากเขาอะไรเงี้ย นั่งแกก็นั่งจ้องอะไรบอกทำไมไม่กลับอ่ะน้องอะไรเงี้ยวันนี้มาเกือบสามสี่ทุ่มบอกไม่ครับผมอยากให้พี่สอนก็บอกถ้าถ้าจะเล่นดนตรีถ้าเล่นแบบ เล่นไม่ได้เล่นจริงๆจังๆอย่าเล่นดีกว่าน้องเสียเวลา
อ๋อเหรอเขาเขาพูดอย่างนี้เหรอ
กลับบ้านซะเขาพูดอย่างนี้เลยกลับบ้านไปอ่านหนังสือดีกว่า
อ๋อ
ผมก็เลยบอกผมผมอยากเล่นจริงๆเขาก็เลยนั่นนั่นคือเป็นเป็นเริ่มแรกที่ผมจับแล้วก็เริ่มเรียนรู้ในการเล่นกีตาร์ว่าสเกลเขาก็ไล่เริ่มตั้งแต่หนึ่ง
โอ้โห
แล้วก็จนถึงทุกวันนี้นะครับพอหลังจากพอผมจบมสามเสร็จผมไปเรียนที่กรุงเทพมาเป็น labanoon จนถึงทุกวันนี้ส่วนหนึ่งก็ได้วิชามาจากเขาผมก็ไม่
เขาก็ยังอยู่นราธิวาสอยู่เหรอ
ไม่เคยได้เจอเขาตั้งแต่วันนั้นจนถึงทุกวันนี้เลยเกือบสิบกว่าปีสิบสองปีนะครับ
โอ้โหนี่กี่ปีแล้วเนี่ยอ๋อแล้วเขาเป็นคนใต้เหมือนกันอยู่
เป็นคนใต้นะครับ
อยู่นราธิวาสเหมือนกัน
อยู่นราธิวาสแล้วก็พอผมกลับไปอีกทีหนึ่งเขาก็ไม่ได้อยู่บ้านที่ผมไปหาแล้วเขาก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว
อืมเราจะไปขอบคุณเขาสักหน่อยใช่ไหม
อยากจะขอบคุณสักสักครั้งหนึ่งอะไรเพราะได้เราได้อะไรมาเยอะนะทุกวันเลยเขาบอกวันนี้กลับไปฝึกอย่างนี้ก่อนนะ
อ่า
สเกล major minor
ถ้าทำยังไม่ได้ไม่ต้องมา ผมก็กลับมาในกับโอ้โหทั้งวันทั้งคืนนึงเล่นฝึกอย่างนี้เลยเพื่อ
อืม
เพื่อให้ให้เขาเห็นนะผมนี่ทำได้แล้วนะอ่ะอันนี้ก็เอาแบบนี้อีกอะไรเงี้ยเอาแบบนี้อีกถ้ายังไม่ได้ก็ไม่ต้องมาผมว่าอันนี้คือเป็นเริ่มแรกที่ที่เล่นเล่นดนตรีอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเขามีโอกาสเกิดกำลังดูเราอยู่ก็เขาก็อาจจะได้รับรู้ความรู้สึกนะ
ช่วงช่วงอยู่มสาม ดู ก็อยากจะขอบคุณฮะอยากจะขอบคุณจำได้ว่าช่วงที่ผมขอพี่พี่เขาครั้งแรกเนี่ยพี่เขากำลังต่อวัวเข้าเข้าคอกอยู่ครับกำลังหาวัวอยู่แล้วก็บอกว่าสายกีตาร์เพี้ยนจนถึงจนทุกวันนี้ผมก็ยังยังยังไม่ลืมพี่เขานะครับ
ว่าว่าเมธีก็ขอบคุณเขาอยู่ อ๋อเหรอ อืมเอาแล้วช่วงนั้นเราเราฝึกนี่เรารู้ไหมครับว่าเราฝึกเพลงแนวไหน
ทุกครั้งได้ ตอนนั้นคือเพียงแค่จับคอร์ดแล้วก็ไล่สเกล
อ๋อ
ให้เขารู้จักว่านี่คือถ้าเป็นถ้าเป็น A minor จะไล่สเกลอย่างนี้นะไอ้ถ้าเป็นอ่าไอ้ถ้าเป็นแบบ
เออ
major ก็จะไล่สเกลอย่างนี้ไอ้ถ้าเป็น harmonic จะไล่จะไล่อย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็ไล่ สเกลสเกลต่างๆ
แล้วเขาคิดไหมว่าคุณยังเด็กอยู่คุณจะเข้าใจไหมเนี่ยเขาเขาคิดไหม
ไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่รู้ว่าคือว่าสิ่งที่เขาให้เนี่ยเราทำได้ผมว่าฝึกอ๋อจำได้ว่านี่คืออะไรว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ฝึกให้เขาดูฝึกให้เขาดูเขาก็จะจะให้ข้อมูลอีกอันหนึ่งมาให้เราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมฝึกเหมือนกันไหมฮะ
อยู่
ก็ก็หลักการเดียวกันครับผม จะมีอาจารย์ประจำชมรมดนตรีอยู่อะไรเงี้ยครับเขาก็จะ แรกๆผมไปถึงก็ยังไม่ได้เล่นนะครับต้องเพราะเขามีมือเบสประจำอยู่อะไรก็ไปทำนั่งตาละห้อยก่อน
อืม
<laughs> จนแบบว่าเออเขาเออเออน้องน้องว่างๆเรามาอาจารย์บอกเออมาลองดูอาจารย์เขาให้โอกาสอะไรเงี้ยครับก็เริ่มเริ่ม
อืม อืม
<coughs> ค่อยๆถ่ายทอดเหมือนกันอะไรก็ต้องขอบคุณด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืมอ่าเดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อค่ะ